สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นข้อที่ 98 นะครับ ก็รูปทรง Orthographic Drawing ด้านล่างนะครับ สัมพันธ์กับวัตถุในข้อใดนะครับ ก็คล้ายๆกับข้อ 97 นะครับ หลักการทำก็คือจำข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ในนี้ผมจะจำข้างแหว่งนะครับ ดูจาก Drawing นะครับ มันก็จะเป็น Third Angle นะครับ ในรูปตัว L top front แล้วก็ side view นะครับคำตอบจะอยู่ที่ข้อ 1 นะครับ เรามาดูโมเดลกันนะครับ โมเดล3มิติ นี่นะครับ ที่ผมทำ drawing จากโมเดลนี้ มาดูรูปที่ 1 ก่อนนะครับ เราจะหมุนในตัวแหว่งนะครับ มาด้านนี้นะครับ นี่นะครับก็คือคำตอบข้อที่ 1 คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับรูปตัวแหว่ง ตัวนี้เป็น chamfer ตัวนี้เป็น fillet นะครับ มาตรวจคำตอบข้ออื่นกันนะครับ ข้อ 2 นะครับ ตรงนี้ก็แหว่งนะครับ แต่จะเอียงทางด้านนี้ แหว่งตรงนี้เป็น fillet นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ chamfer ตรงนี้เป็น fillet นะครับ ประมาณนี้ คำตอบข้อ 2 นะครับ ตัวนี้แหว่งนะครับ ตัวนี้เป็น chamfer ตัวนี้เป็นมุมปกตินะครับ แต่ตรงนี้ผิดนะครับ ตัวนี้เป็น chamfer chamfer ต้องอยู่ด้านนี้นะครับ มาดูข้อที่ 3 นะครับ ด้านแหว่งก็จะหันมาด้านนี้นะครับ ในการทำมันก็ลองหมุนๆนะครับ จินตนาการว่ามันหมุนประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ คำตอบข้อที่3ก็จะแหว่งเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เป็น chamfer นะครับคำตอบข้อที่3เป็น fillet ตรงกันข้ามกันนะครับ จากนั้นเราก็จะสรุป ข้อนี้นะครับข้อ 98 นะครับ คำตอบคือ ข้อที่ 1 นะครับ เวลาใครเจอข้อนี้ก็ใช้เทคนิคการหมุนแล้วนะครับ จินตนาการหมุน การหมุนของรูปนะครับ หรือว่าใครเห็นรูปทรงสามมิตินี้แล้ว เห็นปุ๊บจำได้ก็ตอบได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับข้อ ที่ 98 ครับผม